ครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมร้านเท่โซล่าเซลล์นะครับเหมือนเดิมครับผม ครับวันนี้ก็มาติดตั้งชุดดูดน้ำบาดาลนะครับพลังงานแสงอาทิตย์เหมือนเดิมครับผม ครับบ่อนี้ก็ เป็นบ่อน้ำลึกนะครับตัวนี้เจาะไป 84 เมตรนะครับ ก็เป็นบ่อที่ 6 ที่เจาะกว่าจะได้น้ำนะครับบ่อนี้นะครับ ก็พื้นที่นะครับหาน้ำยากนะครับตรงนี้แล้วก็น้ำลึกด้วยนะครับผม ก็บ่อนี้ถือว่าได้น้ำเลยนะครับตัวนี้เรา ใช้ปั๊มของ pypp นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับตัวนี้นะครับ หย่อนลงไป 60 เมตรนะครับ15 ท่อน PVC นะครับผม ก็สเปคช่างเจาะนะครับบอกว่า 5,000 ลิตรนะครับก็ตรงตามสเปคนะครับ บ่อนี้เราใช้เป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับสเปคตัว submerse นะครับ ก็เป็น 109 เมตรนะครับ head นะครับส่งสูง 109 เมตร น้ำอยู่ที่ 8.4 คิวนะครับตัวนี้นะครับ เราหย่อนลงไป 15 ท่อนนะครับก็ ท่อนิ้วครึ่งนะครับถือว่าน้ำไม่ขาด 6,000 ลิตรนะครับ ก็โอเคเลยนะครับผมตัวนี้งานโครงสร้างเหมือนเดิมครับผมสำหรับร้านเรา เหล็กชุบซิงค์กาวไนท์นะครับผม3คูณ 1.5 นะครับ ก็ตัวนี้เราใช้เป็น 8 ขาเลยนะครับดูนะครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับผมก็ ติดตั้งเพิ่งเสร็จนะครับ ตัวนี้ก็ เหลือเทปูนนะครับ ตอนนี้ก็ลูกค้าอยากลองน้ำนะครับท่านผู้ชมเยอะหน่อยวันนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ บ้านหนองคูนะครับผม อำเภอ ภูเขียวนะครับตัวนี้อยู่แถวๆบ้านเพชรภูเขียวนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับผมก็ สเปคของเราเก็บงานนะครับมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับผมดูโครงสร้างของเราเลยนะครับ แข็งแรงแน่นหนานะครับ ก็เหลือเก็บงานเทปูนนะครับ แผงของเรานะครับเดี๋ยวมาดูกันเราใช้ตัวไหนนะครับผม สเปคแผงตัวนี้ของ EMP นะครับ580 วัตต์รับแสง2ด้านนะครับผม ตัวนี้เลยนะครับ ขอบแข็งๆนะครับสเปคดีๆเลยตัวนี้ 580 วัตต์นะครับโวลต์ลอยอยู่ที่51โวลต์นะครับ โวลต์ใช้งานอยู่ที่43โวลต์นะครับ จ่ายกระแสอยู่ที่14แอมป์นะครับ บอกเลยว่าเหลือๆนะครับตัวนี้เรา ใช้ 6 แผงนะครับ ปั๊ม 2.5 แรงนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดระบบกล่อง control นะครับ โอเคตัวนี้นะครับ speed 3,500 นะครับ ตอนนี้เราใช้ pypp DC ระบบเดียวนะครับผม แรงดันอยู่ 276 นะครับ กินกระแส 6.4 แอมป์นะครับ วัตต์อยู่ที่ 1,700 นะครับ ก็คือจ่ายมาแบบเหลือๆนะครับ คือ 1 ถ้าแรงดันเราสูงนะครับ มันจะกินกระแสน้อยนะครับ ในระบบของเรานะครับ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ติดตั้งนะครับ วันที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับ 2568 นะครับ ตัวนี้รับประกัน 2 ปีนะครับ มีคัทเอาท์นะครับ หลังเตานะครับ แล้วก็เสิร์ชกันฟ้า มีปลั๊กไฮโวลต์นะครับ ตัวนี้ลูกค้าถามมาหลาย หลายคนเลยนะครับ ใช้หุงข้าวได้ไหมนะครับ บอกเลยว่าได้นะครับ กาน้ำร้อนได้นะครับ เราทดสอบแล้วนะครับ ลูกค้าหุงข้าวให้กินด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับชุด DC ตัวนี้รองรับได้ถึง 440 โวลต์ VOC นะครับ ได้ถึง 7-8 แผงเลยนะครับ ก็อาจจะมีข้อสงสัยทำไมเราใช้แผงเยอะนะครับผมก็ 1น้ำอยู่ลึกนะครับ น้ำอยู่ลึกมาก น้ำอยู่ลึกมากเลยเราก็เลยแนะนำลูกค้าเลยนะครับ ว่าใช้แผงเยอะก็จะดีตอนแสงไม่มี ได้เปรียบช่วงแดดอ่อนนะครับ ตัวนี้ชุด 6 แผงของเรา ถ้าเป็นตัว 580 ก็จะเป็นชุดโครงแบบนี้เลยนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นปลูกอ้อยนะครับ แบบเยอะมากเลย มีแต่เถ้าแก่อ้อยนะครับ ปลูกเยอะมากนะครับ นี่ เหลือทีมงานของเรา ท่านผู้ชมก็เริ่มดูน้ำนะครับ พอใจกับน้ำแล้วก็ไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับงานติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ สเปคราคานะครับขึ้นอยู่กับคุณภาพนะครับ บอกเลยครับ ใครชอบประกันยาวๆนะครับ ติดต่อเรามานะครับ มีบริษัทใกล้ๆนะครับ มีอะไรทุกชิ้นนะครับผม นี่ครับน้ำก็ไม่ขาดนะครับ น้ำเริ่มใสแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่พอใจนะครับกับลูกค้าเลย เพราะว่าบ่อนี้บ่อที่ 6 นะครับในการเจาะนะครับ ก็จะมีอีกบ่อนึงนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เจาะแล้วไม่ได้น้ำนะครับ เจาะไป 60 ไม่มีน้ำเลย ก็บ่อนี้ลูกค้าแบบพอใจเลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยท่อนิ้วครึ่ง น้ำสวยๆเลยนะครับ น้ำไม่ขาดนะครับ น้ำอาจจะอยู่ลึกนะครับ แต่พอมีน้ำนะครับ คิดว่าบ่อนี้เป็นบ่อแรกแล้วกันนะครับ ที่เราหย่อนลงไป 15 ท่อนนะครับ เพราะว่าแถวนี้ไม่เกิน 12 ท่อนนะครับ บ่อนี้ 15 ท่อนก็โอ้โหถือว่าลึกมากนะครับ ส่วนท่อนะครับเราใช้เป็น TCM หนา 8.5 นะครับ อย่างหนาเลยนะครับ ชุดระบบเกลียวนอกเกลียวในใช้เป็นของท่อน้ำไทยนะครับ อย่างหนาเลยของท่อน้ำไทยนะครับ ยิงน็อตนะครับ ทากาว ยิงสกรูให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เราจัดให้แบบคุณภาพแน่นอนนะครับ ดูงานโครงสร้างของเราได้นะครับผม มีมาตรฐานแน่นอนครับ ไม่ใช่ว่าติดตั้งแล้วหนีนะครับ มีเยอะโทรมาหาผมนะครับ ติดตั้งกับเจ้าอื่นโทรหาไม่รับ พอมีปัญหาคิดถึงเรานะครับ ก็จัดให้ตามคิวนะครับผม ช่วงนี้ก็มีงานติดตั้งทุกวันนะครับ วันนี้น่าจะได้บ่อเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นชุด 6 แผง เสร็จช้าหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับบ่อน้ำลึกนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ ร้านเท่โซล่าร์เซลล์นะครับ อยู่ตรงข้ามแมคโครชุมแพนะครับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็มีติดตั้งครับในเขตใกล้เคียงนะครับ ไม่เกิน 150 เมตร 150 กิโลนะครับผม ประมาณนี้นะครับเพื่อเวลาเรา service นะครับ จะได้ง่ายต่อการเดินทางนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ชุดระบบติดตั้งโซลาร์เซลล์ดูดน้ำบาดาลนะครับ ชุด 6 แผงนะครับผมเพียงแค่นี้นะครับพาเพื่อนมาชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อได้ชมคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม